พระพุทธองค์ตรัสไว้ในขุททกนิกายชาดกเอกนิบาตนะครับ ความว่า สัพพัญเจ ปฐวิง ทัชชา นากตัญญุมะภิราทะเย แปลความว่า ถึงให้แผ่นดินทั้งหมด ก็ยังคนอกตัญญูให้ยินดีไม่ได้ หมายความว่า คนเนรคุณเนี่ย หรือคนอกตัญญู แม้จะให้ทรัพย์สินเงินทองมากล้นพ้นภูผาอย่างไร โดยที่สุดให้แผ่นดินทั้งหมด ก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนเนรคุณหรืออกตัญญูนั้นเกิดความยินดีได้ เป็นประเภทอเตกิจฉา คือแก้ไขไม่ได้ เหตุนี้กวีโบราณท่านจึงรจนาไว้ความว่า ขึ้นชื่อว่าอกตัญญูคืองูพิษ มักแผลงฤทธิ์ทำร้ายเมื่อภายหลัง เลี้ยงไม่เชื่องเรื่องรักไม่มักฟัง ใครจะยั้งก็ไม่อยู่เรื่องรู้คุณ ถึงเปรอปรนขนสมบัติพัสถาน เป็นธรรมทานเงินทองมากองขุน ทั้งแผ่นดินสิ้นฟ้าด้วยการุณ ชาติสถุลแล้วไม่มีภักดีใคร อันตรายนะครับ